เป็นเมนูง่ายๆ แต่ทำให้เสียน้ำตา
เชื่อว่าหลายๆคนที่ทำเมนูนี้นะคะ ก็ต้องมีเสียน้ำตากันบ้างแหละ <laughs> เมนูวันนี้นะคะจะเป็นไข่เจียวใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ เมื่อก่อนตอนที่เป็นเด็กนะคะ อันก็ไม่ค่อยชอบกินเมนูนี้เท่าไหร่หรอกค่ะ คือถ้าจะกินเจียวไข่นะคะ ก็เจียวไปเฉยๆเลยนะคะ แค่ปรุงรสแล้วก็ทอดลงไปในน้ำมันเลย ไม่ค่อยได้ใส่หอมหัวใหญ่หรอก แต่แม่นะคะก็บังคับให้ใส่อยู่นั่นแหละ ก็คือแบบจะได้กินของที่มีประโยชน์อะไรอย่างนี้ เป็นเมนูที่ง่ายนะคะ คือทำทีนึงเนี่ยกินได้ทั้งบ้านกันเลย เมื่อก่อนนะคะ พ่อกับแม่เนี่ยชอบไปสวนนะคะ แล้วก็จะมีพักเที่ยงใช่ไหม ก็ก่อนมากินข้าวเที่ยงนะคะ เขาก็จะบอกให้เราว่าเออเนี่ยเตรียมข้าวให้หน่อยกินไข่เจียวง่ายๆก็ได้ไข่เจียวใส่หอมหัวใหญ่อะไรอย่างนี้ เราก็จะทำกินกันบ่อยมาก หลังๆมานะคะ ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นไข่เจียวชะอม ไข่เจียวใส่เอ่อมะเขือเทศอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เริ่มเปลี่ยนรสชาติไปแต่ความอร่อยก็ยังเหมือนเดิมนะทุกคนจริงๆไข่เจียวเนี่ยเป็นเมนูที่อร่อยแต่แบบสามารถเปลี่ยนท็อปปิ้งได้ตลอดเลย
แล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบกินไข่เจียวใส่อะไรกันบ้างคะคอมเมนต์หน่อย